สวัสดีแล้วคดี เที่ยงคืนแล้ว แน่ มึงจะไปใส่อีก
มานั่งอย่างอยู่นี่คะ ดึกแล้วก็ไปนอน
เที่ยงคืนแล้วมึงจะไปใส่
ก็ไปกินข้าวไง
แล้วมึงแต่งตัวอย่างนี่
ไปกินข้าวซื่อๆแต่งตัวสวยๆอีหยังค่ะให้มันสมฐานะน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
ปาด
มานั่งอย่างอยู่นี่พี่ก็ไปนอน
ปาดแขนกับขามึงอะนะ กูเบิ่งรู้สูแต่มึงจะไปหาผู้ใด
ไปกินข้าวค่ะทุกคน
ติดผู้บ่าวขอนแก่นครับติดคักติดเนี่ยมึงมาจากไหนมาดูบ้านไหน
ไม่มี
โอ้ย
มักทุกบ้านแหละล่ะ
กูขอลองเด้อเดี๋ยวกูดูหมุนดู ปาดดากแหมมันเป็นแต่ติดแผ่นซีดีดีเท หอยแผ่นซีดีที่ได้สร้างนี่แหม อุ้ยสร้อยทอง
ไม่เป็นแฟชั่น
เดี๋ยวเบิ่งไก่ดูเบิ่งตาไม่ไก่ดูนาที มึงนี่เนาะ
แต่เหลี่ยมมุม
ปา ด ตอนนี้พี่น้องจะโม่เอา ตอนนี้เที่ยงคืน10 นาทีเอาอีนี่สิออกจากบ้าน
ไปกินข้าวเนี่ย
มึงกินข้าวชุดนี่บ่ มึงไปกินทั้งตึงมายกดิ
<laughs> ก็สวยไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวมึงเขียวแล้วอุ้ยเขียวกระดาษตากระกีดสายฝอโอ้ย
จานเขียวมาแล้วเนาะ
อันนี้แหนมหรืออย่างนี้หรืออย่าง
บอก
แหนมแหนมแหนมอันน้องชอบเปิดหรืออย่าง
ไม่มีนิดนึงพุงหมาน้อย
กำลงกำไร เดี๋ยวกูสิน้ำไปมึงไปก่อนโหลดอยู่จอดไปเบิงมึงจะไปร้านไหน
เขา ไม่ค่ะเขาเอา GPS ออกแล้วนะคะ
กูตาม GPS ได้คือเก่า
ห้ามตุ เออมาลูก
ติดตั้ง GPS ได้กูพร้อมเนี่ยกูเบิง
ไม่ไม่ไม่
ไอ้กูยุ่งมึงใส่พร้อม
บอกเขาเป็นสาวแล้วเขา20 ปีเราสิมาติด GPS อย่างมันเป็นเด็กน้อยหาปี
ติดตั้งบลูทูธมากเสียบเมาเร็ว
ติดไปก็ซ้ำนั่นละค่ะ ไปสิไปเขากันนี้ไปได้คือ้เก่าค่ะ
โอ
สวยไหมคะทุกคน มีแฟนได้ไหมคะ
บ่ได้ กูสงสารผู้ชาย
ว้ายหวงน้องจะคอกะวาแนวสงสารผู้ชายอย่างน้องจะของงานแบบนี้
ไปมึงไปมึงกับไปลีลา
ไปกันนะคะทุกคน
สู้สีดำไปสู้สีขาวหมด
เจอกันนะคะ
เมียน้ำแต่ละมือเดือนตีหนึ่งมากๆเด้อตีหนึ่งมึงฝ่ามาเด้อ
บ้าตีไปได้หรอปาก
ให้เวลาชั่วโมงเดียว